อาทิตย์นะคะประจำวันจันทร์ที่ 9 พฤศจิกายนศาสตร์ธูปพยากรณ์บอกเลยนะคะผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่นั้นจะมอบข่าวดีในเรื่องของการงานให้บางท่านคิดอยากจะโยกย้ายงานบางท่านคิดอยากจะเปลี่ยนงานบางท่านนะคะรอฟังนะคะอะไรโอกาสอะไรดีๆในชีวิตอยู่มีโอกาสที่จะได้ฟังในไม่ช้าและสำหรับเรื่องการเงินถึงแม้ว่าจะเหนื่อยสักนิดหนึ่งแต่ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั้นก็ยังสามารถที่จะผ่านพ้นไปได้ค่ะความรักนะคะต้องบอกเลยอยู่ในช่วงที่เหมือนกับลองใจกันดูใจกันมันอาจจะมีความไม่ชัดเจนกันบ้างมันอาจจะมีการปรับตัวกันบ้างแต่สุดท้ายก็ยังสามารถที่จะจับมือกันไว้ได้และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันจันทร์ประจำวันจันทร์ที่ 9 พฤศจิกายนศาสตร์ธูปพยากรณ์บอกเลยระวังป่วยนะโดยเฉพาะนะคะสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับพวกเส้นเอ็นกล้ามเนื้อนะคะอาการเกี่ยวกับชามือชาเท้าและเส้นประสาทและสำหรับในเรื่องของการงานผ่านไปได้ค่ะงานนั้นต้องอาศัยผู้หญิงเขาเรียกว่าช่วงนี้นารีอุปถัมภ์หรือเราจะต้องคอยนะคะไปถามไปขอคำแนะนำจากเพศหญิงไม่ว่าจะอายุมากกว่าเราหรืออายุน้อยกว่าเราก็ตามและสำหรับในเรื่องของการเงินนะคะค่อนข้างฝืดนิดนึงแต่ผู้ที่เกิดวันจันทร์ยังสามารถบริหารจัดการได้ความรักไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่นะคะถ้าคุณไม่รู้จักปรับตัวบางอย่างก็อาจจะทำให้อีกคนนึงปรับใจหนีไปได้และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันจันทร์ค่ะ ดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันอังคารประจำวันจันทร์ที่ 9 พฤศจิกายนนะคะศาสตร์ธูปพยากรณ์บอกเลยให้คุณระวังในเรื่องของการพูดตรงการพูดตรงในที่ทำงานการตำหนิติเตียนโดยเฉพาะใครที่เกิดวันอังคารเป็นหัวหน้างานเป็นคนที่ดูแลคนอย่าพูดตรงหรืออย่าพูดทั้งหมดที่คุณคิดมีโอกาสที่จะเกิดการปะทะได้และสำหรับเรื่องของการเงินถึงแม้ว่าจะตึงมืออยู่แต่ด้วยปากนะด้วยงานขายของด้วยการพูดด้วยการแบบเหมือนไปตะล่อมไปขอไปอ้อนวอนนะคะไปขอความช่วยเหลือของผู้ที่เกิดวันอังคารเนี่ยก็ทำให้คนรอบตัวเมตตานั่นแหละและสำหรับในเรื่องของความรักนะคะค่อนข้างวุ่นวายอย่าใช้ในเรื่องของอารมณ์เพราะว่าอารมณ์ของคุณในช่วงนี้มันดูเหมือนกับว่าเข้าๆออกๆมันมีความรู้สึกว่าเหนื่อยไม่เหนื่อยเบื่อไม่เบื่อแล้วเวลาเราแบบเหมือนเบื่อกับคนอื่นอ่ะเราก็มักจะไปลงกับคนที่เรารักไปลงกับคนในครอบครัวต้องระวังเรื่องนี้และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันอังคารค่ะ นดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันพุธประจำวันจันทร์ที่ 9 พฤศจิกายนนะคะศาสตร์ธูปพยากรณ์บอกเลยผู้ที่เกิดวันพุธเรื่องงานชิลๆสบายๆเริ่มเข้าที่เข้าทาง จากก่อนหน้านี้เราค่อนข้างเครียดเรารู้สึกว่าเหนื่อยกับเรื่องของการงานหลังจากนี้มันจะดีขึ้นและสำหรับในเรื่องของการเงินผู้ที่เกิดวันพุธใครที่กำลังคิดที่จะไปกู้หนี้ยืมสินเอาบ้านไปรีไฟแนนซ์เอารถไปรีไฟแนนซ์ หรือไปขอเพิ่มวงเงินสินเชื่อต่างๆมีโอกาสที่จะทำได้ก็เข้าไปเนี่ยแหละในวันจันทร์ที่ 9 พฤศจิกายนถือว่าเป็นฤกษ์ดีการเงินดีแล้วความรักก็ต้องเด่นแต่ความรักช่วงนี้นะคะค่อนข้างเหนื่อยเนาะก็ระวังนะคะในเรื่องของการพูดจากับคนรักสักนิดนึงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคนรักก็สนับสนุนดีและนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพุธค่ะ ทำนายดวงชะตาให้กับผู้ที่เกิดวันพฤหัสกันดีกว่าประจำวันจันทร์ที่ 9 พฤศจิกายนดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันพฤหัสประจำวันจันทร์ที่ 9 พฤศจิกายนศาสตร์ธูปพยากรณ์บอกเลยดวงชะตาของคุณผู้หลักผู้ใหญ่ต้องให้การสนับสนุนด้านการงานอย่าไปลุยเดียวหาแนวร่วมหาผู้หลักผู้ใหญ่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะดีการเงินค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังพอผ่านไปได้ด้วยแรงฮึดแรงขยันและแรงกล้าของคุณความรักนะคะต้องบอกเลยช่วงนี้นะคะคนรักเนี่ยอาจจะห่างเหินนิดนึงไม่ได้ติดต่อไม่ได้พูดคุยกันแต่ก็ยังรักกันเหมือนเดิมนะและนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันพฤหัส ดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันศุกร์ประจำวันจันทร์ที่ 9 พฤศจิกายนนะคะศาสตร์ธูปพยากรณ์บอกเลยคุณจะมีโชคในเรื่องของการงานใครกำลังมองหางานอยู่มองหาช่องทางบางคนอยากเริ่มทำมาค้าขายบางคนอยากเริ่มทำธุรกิจมองหาช่องทางนะคะจังหวะดีๆมาถึงคุณแล้วและสำหรับในเรื่องของการเงินสัญญาอะไรกับใครไว้ต้องไปคืนเขานะเราติดหนี้เราต้องใช้ หรือบางทีการเงินของคุณเนี่ยช่วงที่ผ่านมามีปัญหาช่วงนี้มันดีขึ้นเราก็ต้องจัดแจงเคลียร์ในเรื่องของหนี้สินเราให้เรียบร้อยความรักไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ระวังปัญหามือที่3ที่มักจะเกิดขึ้นจากนะคะเขาเรียกว่าความไม่ใส่ใจของตัวคุณเองดังนั้นผู้ที่เกิดวันศุกร์ช่วงนี้ถ้ารู้ว่าเราไม่ค่อยใส่ใจคนรักพยายามใส่ใจนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนะคะจะมีปัญหามือที่3นะ จันทร์ที่ 9 พฤศจิกายนศาสตร์ธูปพยากรณ์บอกเลยสบายๆเรื่องการงานชิวๆนะแต่ถ้าจะเครียดเนี่ยมันอยู่ที่ตัวคุณมากกว่าบางคนกดดันตัวเองในเรื่องของการงานบางคนมองว่าเฮ้ยงานยุ่งฉันทำงานไม่ทันฉันต้องรีบเร่งทุกอย่างคือคุณกดดันตัวคุณเองคุณต้องปรับนะคะวิธีคิดปรับวิธีการทำงานในเรื่องของการเงินถือว่าสบายๆเสียเงินไปเดี๋ยวก็ได้คืนมาใครที่เสียเงินก้อนใหญ่ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนหรือปลายเดือนที่แล้วมีโอกาสได้เงินก้อนนั้นกลับคืนมา2หรือ3เท่าทวีคูณดังนั้นไม่ต้องกังวลไปและสำหรับในเรื่องของความรักนะคะต้องบอกเลยสบายๆชิลๆนะแต่อย่าไปหาเรื่องใส่ตัวรู้เลยว่าช่วงนี้ชอบบริหารเสน่ห์แต่บริหารเสน่ห์ให้อยู่ในเขาเรียกว่าในขอบในรั้วแหละ อย่าไปบริหารเสน่ห์เปปะนะคะเดี๋ยวมันจะมีปัญหาได้และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดทั้ง7วันนั่นเองค่ะคุณผู้ชม